ฮะ Multilan คลิปใหม่ออกมาแล้ว หายโดนแฮ็กแล้วเหรอ จริงดิ โอเค งั้นไปดูหน่อยดีกว่า รอมาต้อง3 ปีกินไก่แป๊บ โอเค ดูหน่อยดีกว่า มีอะไร เฮ้ย
ต้นอะไร
ต้นนี้แหละเริ่มแล้ว มา ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในการประชุม Multilan Team Corporation
นะครับ
มี
ความโกงไม่ใช่ละ
คือตอนนี้ต้องโอ้ยเชี่ย
นี่มันชื่ออะไรนะ
มันชื่อซาฮาริชเปอัตลัม
ไฟจาก
กูว่าน่าจะ
คอมถึงสวิตช์ไฟของเบิร์ดเนี่ย ระยะทางเท่าไหร่ รับโจทย์เทปหน้านะเรา ก็คิดกันได้โจทย์นี้
เดี๋ยว
คิดกันทั้งเทปเลยนะครับก็ โจทย์ก็เป็นทำคลิป Free Style แล้วกันครับ เทปหน้าอะไรก็ได้ครับแบบว่าตอนรับ
ฮะโจทย์ Free Style งั้นเหรอโอเค มันคืออะไรวะ ไม่รู้สินอนก่อนดีกว่า อ๋อหรือว่าจะเป็นไอ้นี่อะนะ
Under the body, the elbow exits first. The recovery is relaxed with
บ้านั่นมันท่า Free Style อันนี้ต่างหากที่ถูก
ไอ้บ้านั่นมันเกม Free Style อันนี้ต่างหาก
ฉันกำลังจะตายไปกับคำว่ารัก
ติงตองและนั่นมันกำลังจะตายอันนี้ต่างหาก
오빤 강남스타일.
บ้าเหรอนั่นมันกังนัมสไตล์นี่ต่างหากไอตัวใหญ่สีเขียวๆมาจากการทดลองอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันเดอะฮักหรือเปล่านะ
ไม่ใช่
งั้นก็คงจะเป็นแฟรงเกนสไตน์ใช่ไหม
นั่นแหละ
มันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีอ่ะ
งั้นก็คงเป็นนัก cast เกมสินะ
โอ้ยนั่นมันคุณกาย CH อ้าวทำไมไปไปมาๆฉันเป็นคนตอบคนเดียววะ
ก็ไม่อยากถามเองนี่หว่า
อ้าวกูผิด
ใช่มึงผิด
อ้าว เออกูไปก็ได้วะ
โอ้ฝันอะไรวะเนี่ยโอ้ยไปด้านนอกดีกว่าเอ๊ะสรุปกูจะเอาคลิปอะไรลงดีวะเนี่ย
คลิปนี้แหละ ให้ยังเหลืออีกอันนึงนะ
อะไรเหรอ
คลิปที่ทำให้คนสไตล์จนตายเลยล่ะ